สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ไปหาร้านนมไข่ไปร้าน
ค่ะ เย
ไข่นม้ผมไหน
ที่นี่เรามาไปกันเลย
เราจะเริ่มออกเดินทางจากหน้าโรงเรียนวรนารีเฉลิมนะคะ แล้วก็ไปขึ้นรถตุกๆค่ะ พอขึ้นรถตุกๆแล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถจากหน้าโรงเรียนไปจนถึงหน้าอาชีวะค่ะ แล้วเราก็ลงรถที่หน้าอาชีวะได้เลยนะคะ พอข้ามถนนไปนะคะเราก็จะเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวคุณนวลแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ โดยเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอกับรีเจ็ดหรือว่ารีเพรสซิเดนต์นั่นเองนะคะ และร้านขนมก็จะอยู่ข้างๆรีนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ถึงซันนี่เบเกอรี่แล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านซันนี่เบเกอรี่ค่ะ
ร้านซันนี่เบเกอรี่ ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วเหรอคะ
เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
อ๋อสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแปลว่าเกือบสามสิบปีแล้วเหรอคะ
เกือบสี่สิบแล้วค่ะ ปีหน้าก็สี่สิบ <laughs> ปีหน้าก็สี่สิบปีค่ะ
ที่นี่เป็นต้นกำเนิดเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ก็ไม่เชิงต้นกำเนิด แต่ว่าคนที่ทำมันคือเป็นลูกของต้นต้นกำเนิด เพราะก็ทำอยู่ฝั่ง ฝั่งร้านเก่า แล้วก็พอพอมาอยู่ที่นี่ก็มามาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่ามันเป็นแบบเมื่อก่อนทำร่วมกันไง อ่าถึงถึงก็พอพอที่นู่นเขาแบบว่า เตี่ยเขาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราเราทำอยู่แล้วกับกับเตี่ยแต่ก็ก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้วก็อยู่ตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ แล้วร้านนี้เปิดตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะ
เปิดตั้งแต่ประมาณช่วงนี้เราขายเบเกอรี่อย่างเดียวก็เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง ค่ะ
โอเคค่ะ แปลว่าเอกลักษณ์ของที่ร้านจะเป็นตัวแป้งที่มีความ
อ่า ที่ความที่ความเก็บไว้ได้หลายวันโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วก็มันมีความนุ่มอยู่แต่ถ้าต้องการทานร้อนๆก็ไปเวฟแป๊บหนึ่งมันก็เหมือนกับออกมาจากเตาใหม่ๆอ่าไว้ได้ค่ะมันไม่กระด้าง ค่ะแล้วก็ไม่หวานมากจะเน้นไม่หวานมาก ค่ะ
แล้วขออนุญาตถามนะคะ คุณน้าคิดว่าถ้าสมมุติคนมาสงขลาทำไมเขาถึงจะมาชิมร้านเราเป็นร้านแรกคะ
เพราะว่าเป็นสูตรที่ว่าเหมือนว่ามันมีหลายร้านก็จริงแต่ว่าเอกลักษณ์ของเราคือ ของเราเน้นสูตรดั้งเดิมที่ว่าเนยมีความหอมแล้วก็ไม่หวานมากเพราะเนยมันมีหลายชนิดไงมันมีหลายมีมีหลายราคาบางบางสาขาเขาเป็นไปลดต้นทุนเขาก็ใช้ ใช้เนยที่ว่าเออมันต้นทุนต่ำมันก็ความอร่อยมันก็แตกต่างกันอย่างนั้นแหละค่ะ ก็คนที่ว่าเขาเขาเคยกินแล้วเขาก็จะมามากินกินใหม่มากินตามเดิมโดยที่ว่าบางคนก็อยู่หาดใหญ่ก็จริงหาดใหญ่ก็มีแต่ว่าเขาก็ยังมาสงขลาต้องมาร้านร้านเนี้ยเพราะว่าตอนที่ทานแล้วมันจะไม่เหมือนสาขาอื่น อ่าของพี่ของพี่จะไม่ไม่มีสาขาเพราะเราทำกันในระบบครอบครัว ค่ะมีพ่อแม่แล้วก็ลูกช่วยกัน ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
วันนี้
เพื่อนๆซื้อมาแล้วใช่ไหม เราจะได้ชิมกันด้วย
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นเตาที่เขาเอาไว้ทำขนมนะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะก็จะเป็นพวกขนมในร้านนะคะ ทางร้านจะไม่ได้มีแค่ขนมไข่นะคะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีขนมปัง แล้วก็มีเป็นเค้กนะคะ ซึ่งก็มีพวกขนมไทยอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจเนี่ยก็ลองมาดูตามหน้าร้านก่อนได้นะ โซนนี้นะคะจะเป็นเบเกอรี่เป็นเค้กนะคะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ทางร้านไม่ได้มีขายแค่หน้าร้านนะคะ ทางร้านยังมีขายทางแอปด้วยนะคะ ชื่อว่าร้านซันนี่นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะแล้วไม่สะดวกมาหน้าร้านก็สามารถสั่งได้ทาง Delivery เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนมแล้วก็ไปซื้อขนมกันเลยค่ะ อันนี้ของที่เรามาหากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อเป็นแบบนี้กันนะคะ
เอาสามสิบสองชุดค่ะ
นั้นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือว่าคนไทย
อ๋อคนไทยค่ะ
เออ
ลูกครึ่งค่ะ
สมัยพี่เรียนไม่มีนักเรียนแลกเปลี่ยน พี่เรียนมหา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทุกคนเขามีลูกอีด้วย
อยากกินขนมเค้กตัว เค้ก สีเขียวหนึ่งชิ้นซื้อเลยซื้อเลยเดี๋ยวเราน่าจะได้ของเพิ่มแน่ๆเลย
เย้
เดี๋ยวทุกคนมาชิมกัน
กลิ่นหอมอ่ะ
ชิมเร็วชิมเร็วเฮ้ยนี่ขนาดใส่แมสแบบกลิ่นเนยแบบตีเข้าจมูกอะ ไม่ขึ้น
ครับ
ชอบแบบพอแบบเนยเยอะๆอร่อย
อร่อยไหม
I love เนย มากแล้วแบบเนยแบบ ขึ้นมาเลยที่มันไม่ค่อยหวาน อืมหวานน้อยแบบ ขนมไข่ที่
ถ้าเกิดว่ากินกับแบบเขาเรียกว่าไงนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม กินกับกาแฟตอนเช้า อร่อย